ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับเจ้าสมิธโตโมตัวนี้ครับ อยู่กับผมช่องสระไพศาล Channel หรือเปลี่ยนชื่อแล้วครับเป็นไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อคืนนะครับ เปลี่ยนเป็นไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ ฝาก เอฟ ซี หรือว่าคนใกล้เคียงเข้ามารับชมได้นะครับทางช่องนี้ครับ มีคลิปให้ชม เรื่อยๆนะครับ ขอให้เพียงท่านกดติดตามช่องของเรานะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ ไรสังกัดครับไรสังกัดคันสีแดงนี่ครับ ทีมงานนี้ไม่รู้ ชื่อทีมงานอะไรครับยังไม่เห็นป้ายบ่งบอกนะครับ มาดูขึ้นป้าย มาดูคันนี้ขึ้นบ่อลั่นๆครับ ทีมงานนี้ไม่ค่อยเท่าลั่นอะไรครับ ไม่เหมือนทีมงานป๋าซุน โฟนฝั่งโน้นนะครับ มีแต่ท่อลั่นๆเลยครับ ท่อลั่นๆครับ คันนี้ก็หล่อสุดจัดประหลัดบอกครับ ตอนนี้ รถแมคโครกำลังจะวางแผนอะไรเอ่ย น่าจะกำลังคุยโทรศัพท์ครับ อาจจะเป็นเถ้าแก่โทรมาสั่งงาน นะครับ ว่าจะเคลียร์ถนนอย่างไร นะครับ แดดเริ่มร้อนจัดอีกแล้ว อ่าช่วยหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ อี พี ต่อไปคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ